ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับรายการ Fashion Furious
ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับรายการ Fashion Furious
เอาลองสบตาเดินไปที่ไหนต้องน่าสนใจ ต้องมีเหมือนเดิมเดินไปในห้างก็ยังต้องใส่ กลางวันก็ยังพอเข้าใจ แต่ตอนกลางคืนมันจะมองเห็นกันได้ยังไง เอาลองสบตามันเป็นชีวิตที่ดูเข้าที
สวยไหมคะสวยไหมคะเย็บร้อยเดียว
ที่ดี
พี่หนูมีงบ500ต้องแบบซื้อทั้งตัวเลยอะ
อันนี้ใบละ20 บาท
100ยังจะไปต่อเขาเอาให้ลดอ่ะปกติ140ออกรายการ150เฮ้ยกี่โมงแล้วอะคะ
เฮ้ย3 นาทีจะกลับไปทันปะเนี่ย
ตากล้องกดดันมากอะ นี่ค่ะเห็นถุงเท้า เหลือตังค์เหลือ
เฮ้ยเรามาดูแค่นี้ก็น่าจะรู้เลยค่ะทุกคนว่าใครชนะค่ะ
ไม่ชนะมาถีบเลยค่ะ
แฟชั่นไม่มีอะไรผิดอะไรถูก
โอเคค่ะ